โดย โอ้ เฮือนพ่อคือหลังใหญ่แต่พ่อเพิ่นไปหาเงินอยู่ฝั่งฝั่งไหนนี่เจ้า
เงินอยู่ฝั่งไทย
ฝั่งไทย
อยู่ตลาดไทย
โอ้จักปีแล้วเจ้าพ่อสร้างสร้างบ้านหลังนี้
ห้วยสร้างเลยสี่ปีแล้วเด้
สี่ปีแล้ว โอ้เจ้าของเพิ่นมาอยู่บ่
บ่พ่อได้อยู่
อ๋อ
ขึ้นปีแล้วนี่
เจ้าเจ้าพ่อพ่อซื้อหยังเนาะเจ้าเนาะ
พ่อบุญท่าน
พ่อบุญท่านพี่น้องนะครับผมอยู่เมืองคงเซโดนเนาะเจ้าเนาะ
เมืองคงสิโดนบ้านแกงหวด
เจ้า แกงหวดอ้าเฮือนเพิ่นหลังใหญ่สร้างแล้วแล้วพ่อหรือว่าจังไดหรือว่า
ยังยังต้นทางใน
ยังบ่ โอ้ทางในเนาะ
ยังสั่นเทิงบ่ทันได้ปูกระเบื้อง
เจ้า
แล้วก็แล้วแต่สั่นดุม
สร้างมาแต่ละปีบ่พ่อแบบคอยสร้างคอยสร้างแต่ละปีเนาะ
สร้างมาแต่ละปี
อ๋อเบิดหลายอยู่บ่พ่อประมาณ
โอ้ยประมาณเบิ่งตามคิดได้เบิ่งประมาณสามล้านปลายเขาสิละ
โอ้ พี่น้องสามล้านสี่ล้านเนาะเงินเพิ่น
อืม
ทั้งเบิดนี่แม่นหาเงินอยู่ฝั่งไทยเบิดเนาะพ่อเนาะ
เออหาเงินฝั่งไทย
เจ้า โอ้โหพี่น้องนะครับผมเห็นบ่
อ่า
ประเทศไทยเนาะที่แบบเปลี่ยนแปลงชีวิตคนลาวหลายคนเด้อเด้อพ่อ
อ่า
คือจะไปหาเงินอยู่ไทยก็ได้เงินแบบมาสร้างงานสร้างเงินเจ้าอ่าขอบใจอีพอหลายๆเด้อที่ให้ข้อมูลนะเจ้า
เจ้า
โดยโดยน้องลาน้องลาเป็นพระอายมายังนี่
อ่าพามาเบิ่งหมู่บ้านนี่อ้ายหมู่บ้านแม่น
หมู่บ้านมันมีความดีมันมีความพิเศษจังไดเนาะ
อ๋อสิพามาเบิ่งอ่าหมู่บ้านแต่กี้เอ่อก็สิบ่มีเฮือนแบบนี้เนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้มีการพัฒนาเพราะว่า
พัฒนาหลายแล้ว
แม่น
ถนนเพิ่นก็เป็นคอนกรีตบ่พี่น้อง
มีถนนพร้อม
โอ้
เนาะ
ถนนคอนกรีต
แม่น
แต่ว่าพิเศษน้องสิพาอายมาเบิ่งอีหยังมื้อนี้
มาเบิ่งเฮือน
เฮือน
แม่น
ว้าย
มาเบิ่งเฮือนเพราะว่าคนลาวไปทำงานอยู่ประเทศไทย
ไป โอ้
ไล่เฮือนหลังบักใหญ่หลายหลัง
แม่นบ่
เกือบเบิดหมู่บ้านเลยเพราะว่า
อ๋ออ่อนซ้อนแต่อ่อนซ้อนมาเพิ่นไปหาเงินอยู่ไสเนาะ
อยู่ไทย
หาเงินอยู่ไทย
แม่นไปหาเงินอยู่ประเทศไทยเนาะ
ได้เฮือน
แม่นไล่เฮือน
ได้รถนำบ่
ได้รถได้ได้หลายรถ
หยังรถหยัง
รถรถ
กระบะหรือรถ
รถกระบะนี่เด้
รถกระบะก็มี
รถกระบะได้เนาะ
ก็ได้
แม่น
โอ้แสดงว่าหมู่บ้านนี้นี่เขาเจ้าไปหาเงินหาคำอยู่ประเทศไทยแม่นบ่
แม่น
ได้เงินจึงได้เงินมาสร้างเงินสร้างรถ
แม่นแม่น
ซื้อรถซื้อรา
นี่ หลังนี้ก็แม่นหลังนั้นก็แม่นเลย
โอ้เจ้าเจ้าได้ลองดิว่าอยากไปบ่
อยากไปแล้ว
หมู่บ้านนี่เป็นหมู่บ้านน้องบ่
แม่นเมื่อวานน้องเอง
อ๋ออ่อนซ้อนอีหลีเนาะ
จังหวัดจักเนาะแถว
อ่อนซ้อนดีๆ
อยากไปอยู่
อยากไปอยู่อ้าวเป็นหยังคือบ่ไปน้องนะ
บ่ทันบ่ทันมีเงินนี่แหล้วบ่ทันมีเงินแบบเฮ็ดบัตรเฮ็ดหยังเนาะ
โอ้
เงินก็รายได้ก็บ่หลายได้มากก็แบบว่าเฮาเป็นเสาหลักของครอบครัวอะนะ
จ้ะ อืม
ได้มากก็
ใส่ใจเนาะ
ใส่ใจแม่นใส่ใจในครอบครัวแม่น
เจ้าเจ้าก่อนอื่นทักทาย เอฟ ซี ไอแน่อย่าเพิ่นบ่
สบายดีสบายดีเด้อน้องตายสาวลาวเด้อฝากไปติดตามช่อง YouTube แน่
เป็นยูทูบเบอร์แม่นบ่น้องโอ้พี่น้องเป็นยูทูบเบอร์แล้วนี่ครับผู้ใดมักคักชอบพี่น้องไปกดไลค์กดติดตามพี่น้อง
แม่นยังโสดอยู่เด้อ
ช่งจังไดโสดบ่
น้องตายสาวลาวโสดอยู่
โสดพร้อมพี่น้องโอ้โหสาวลาวนะครับผมนะมื้อนี้ถือโอกาสดีพี่น้องเดี๋ยวมีคลิปต่อไปนะครับมื้อนี้น้องเพิ่นพามาเบิ่งหมู่บ้านเพิ่นเนาะครับผมเนาะ
แม่นแม่น
ต้องบอกว่าแต่ก่อนนี่หลังไงบ่น้องบ้านหมู่บ้านนี่
ก็บ่ใหญ่แต่ว่าก็มันเป็นแบบเพื่อนใหม่นะแต่ว่าเดี๋ยวนี้พัฒนาเป็นแบบเพื่อนอีหยังเขาจะเอิ้นวินดา
โอ้ เพื่อนปูนวินลาเนาะ
เออวินดา
สองสามสันโอ้บ่หนูเห็นยังอ่อนซ้อนพี่น้องนะ
ยับยับ
หมู่บ้านนี่ถือว่าเพิ่นได้ อ่า ความเจริญพี่น้องนะครับผมหมู่บ้านนี้ต้องบอกว่าไล่ความเจริญมาจากประเทศไทยแม่นบ่เนาะเพราะว่า
แม่นแม่น ส่วนหลายคนลาวเฮาไปอาศัยประเทศไทยแล้วเพราะว่า
โอ้
แถวบ้านก็คือ เขาเจ้าสิเอิ้นว่าจังไดวะเศรษฐกิจบ่ดีปานใดเนาะ
ครับผม
แม่น
เงียบบ่เงียบบ่คนคนในบ้านหมู่บ้านนี่เงียบบ่
แต่ว่าเฮือนหลังใหญ่ก็บ่มีคนหลายส่วนหลายคนยังอยู่ไทยหลายอยู่
แสดงว่าเขาเจ้าหาเงินมาสร้างบ้านซื่อๆเนาะ
แม่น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 
นี่ครับพี่น้องนะครับผมจากปากผู้สาวลาวเพิ่นอยู่กับนี่เลย
แม่นแม่นแม่น
แบบเขาเจ้าสร้างเฮือนใหม่เนาะ
สร้างเฮือนแต่ว่าคนบ่ทันมาอยู่เลย
โอ้
ยังหาเงินแบบหน้าที่เขาเจ้าคือสิแบบว่าบ่ทันได้พอ
เจ้า
ถ้าว่าเงินพอแล้วเขาเจ้าจังสิมาอยู่วัดเนี่ย
แสดงว่าเขาเจ้าคอยสร้างก่อนหาเงินมาสร้าง
แม่นแม่น แต่ว่า
สร้างเฮือนไว้
คนน่ะอยู่ทางประเทศไทยแต่ว่าส่งเงินมาให้พ่อแม่ทางบ้านเฮ็ดถาเนาะ
อ๋อ เจ้าเจ้าเดี๋ยวบางคนสิบ่เชื่อว่าแม่นแท้บ่เพิ่นหาเงินอยู่ประเทศไทยมาสร้าง เดี๋ยวมื้อนี้สิให้น้องตายพี่น้องนะครับผมพาไปรอหมู่บ้านเนาะบ่าวนุก็สิถ่ายเบิ่งพี่น้องนะไปเบิ่งนำกันนะครับบรรยากาศในหมู่บ้านนี้นะครับผมอยู่แถวใดน้องเมืองเมืองหยังเมืองหยัง
มาเมืองคงเนาะ
เมืองคงพี่น้องนะครับเนาะ
แม่นเมืองคงแถวบ้านน้องตายเอง
เซโดน แถวบ้านน้องตายเองนี่นะครับผมไป
แม่น
เดี๋ยวเฮาสิพาถ่ายเบิ่งบรรยากาศพี่น้องนะครับว่าแม่นแท้บ่ครับผม
นี่แหละครับผมพี่น้องนะครับหมู่บ้านแห่งนี้นะครับผมเดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งครับ ว่าการที่คนลาวนะครับผม ไปหาเงินอยู่ฝั่งไทยนี่ครับผมไล่เอียงแหน่พี่น้องเบิ่งครับ บ้านเฮือนรถนะครับผมที่เห็นนำกันนะครับ ส่วนหลายคนลาวที่ไปทำงานอยู่ไทยนะครับ พวกเขาทั้งหลายนะครับหรือว่าเขาเจ้าเนาะจะสร้างบ้านไว้ก่อนนะครับผมสร้างบ้านไว้ก่อนนะครับผมแล้วก็ให้พ่อให้แม่นะครับทำบ้านให้ก่อนนะครับผมพ่อบ้านเสร็จแล้วนะครับ เขาก็จะกลับมาอยู่ลาวพี่น้องครับผมมาทำมาหากินอยู่ฝั่งลาวต่อนี่ครับผมบรรยากาศนะโอ้โหเฮือนแต่ละหลังนะครับ น่าจะประมาณหลักล้านกว่าบาทนะครับ หลักล้านบาทหลักห้าแสนนะครับผมนี่แหละครับพี่น้อง หมู่บ้านเขตนี้นะครับผมยอมรับเลยว่าเจริญได้นะครับผมหรือว่าสร้างมีบ้านหลังใหญ่ได้เพราะประเทศไทยนะครับผมนะ อันนี้ต้องยอมรับว่าคนลาวเราหลายๆคนนะครับผมได้พึ่งพาอาศัยประเทศไทยนะครับ จึงมีทุกวันนี้นะครับผม ถนนคอนกรีตพี่น้องนะครับผมหลายๆคนสิสงสัยมาโอ้บ้านหมู่บ้านนี้คือใดถนนคอนกรีตงามแท้นะครับ นี่เป็นการช่วยเหลือนะครับผมของภาครัฐนะครับ กับภาคเอกชนนะครับผมที่เขามาทำนะครับผมโครงการนาปังนะครับ ที่เห็นอยู่บางครั้งจะเห็นนาปังเนาะที่เขาแบบนาปังทำนาปังนะครับพี่น้องนะแล้วก็ภาครัฐบาลกับภาคเอกชนพี่น้องเพิ่นรวมกันนะครับผมสร้างถนนคอนกรีต แต่ว่าเวลาเพิ่นทำนานะครับผมแต่ละปีแต่ละปีแม่นประชาชนนะครับจะได้เสียเงินให้ทางภาครัฐนะครับผมที่เก็บ หรือว่าไผสิอยากเห็นนาปังพี่น้องนะครับผมอยากได้น้ำในในเนาะก็แม่นได้เสียค่าน้ำนะครับผมให้กับภาครัฐบาลนะครับ นี่แหละครับผมคือการน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าพี่น้องนะครับผมแบบนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับพี่น้องนะถนนคอนกรีตนี่โอ้โหพี่น้องยาวประมาณสี่กิโลนะครับผม ประมาณสี่กิโลนะครับพี่น้องนะบอกเลยว่าสุดยอดหลายพี่น้องนะครับผมหมู่บ้านนี้ถือว่าเขาเจ้ากำลังพัฒนาพี่น้องนะครับเรื่องถนนหนทางเขาเจ้าก็กำลังดีนะครับผมคอนกรีตพี่น้องทางไปนาของเขาเจ้านะครับถนนคอนกรีตพี่น้องนะครับทางไปนาอยู่ฝั่งลาวบ่าวนุก็กำลังเห็นนี่นะครับพี่น้องนะกำลังเห็นหมู่บ้านนี่นะครับที่เพิ่นพัฒนาอีดีพี่น้องกำลังกำลังเริ่มนะครับผมในการแบบว่าถนนหนทางก็เริ่มดีขึ้นพี่น้องนะครับอันนี้ก็ถือว่าดีใจนำอ่าหมู่บ้านนี้นะครับที่เขาแบบไปมาสะดวกพี่น้องนะครับผมก็ถนนคอนกรีตอย่างดีพี่น้องนะครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งโอ้โหพี่น้องเอ้ยถนนหนทางพี่น้องนะครับหรือว่าตรงไร่ตรงนานี่สุดยอดหลายครับผมอากาศกำลังเขียวชอุ่มพี่น้องมื้อนี้ครับผมน้องสาวหลานะครับน้องต่ายเพิ่นสิพาบ่าวนุไปเบิ่งพี่น้องหมู่บ้านญาติของเพิ่นเนาะซึ่งว่ามีอ่าไปไล่เงินไล่คำมาจากประเทศไทยพี่น้องครับสร้างบ้าน สามสี่ ล้านบาทโอ้โหหมู่บ้านนี้ครับผมเห็นบ่ครับพี่น้องเขาเจ้าแข่งขันกันสร้างบ้านเด้ครับผมแข่งขันกันหาเงินนะครับพี่น้องนะครับมาสร้างบ้านสร้างเรือนนะครับผมเบิ่งเอาครับหมู่บ้านเรือนแต่ละหลังนี่หลักล้านบาทหลักสองล้านก็ว่าได้นี่ครับผมหลังนี้ก็บ่มีคนอยู่พี่น้องนะครับเขาสร้างไว้ซื่อๆพี่น้องนะครับเจ้าของยังอยู่กรุงเทพอยู่ครับผมแต่ละหลังเลยครับผมที่ส่วนหลายแม่นหมู่บ้านเขตชนบทนี่บ้านเขตบ่าวนุอยู่นะครับผมนะก็แม่นหาเงินอยู่ฝั่งไทยเบิดเลยครับถือว่าหมู่บ้านชนบทพี่น้องนะครับที่ไปหาเงินอยู่ไทยหลายที่สุดนะครับพี่น้องเขตนี้เลยนะครับเพราะว่าหลายๆคนพี่น้องมักจะไปหาเงินอยู่ตลาดไทยพี่น้องตลาดสีมุมเมืองนะครับเขาเจ้าเฮ็ดงานตลาดพี่น้องส่วนหลายนะคนในเขตนี้นะแม่นอยู่เฮ็ดงานตลาดหมดเลยครับเพราะว่าหมู่บ้านนี่เขาแบบมีพี่น้องนะครับพี่น้องไปเขาก็อยากไปนำพี่น้องนะครับเดี๋ยวสิพามาเบิ่งพี่น้องราคาหลัก สามสี่ ล้านบาทนะครับบ้านของพี่น้องสาวใต้พี่น้องนะครับเป็นญาติสาวใต้นะครับเป็นอ่าบ้านหลังนี้พี่น้องเป็นพี่ชายนะครับของแม่สาวใต้นะครับผมนะสิพามาเบิ่งพี่น้องว่าเรือนเรานี่ใหญ่แฮงนะครับเห็นแล้วออนซอนพี่น้องนะครับผมเดี๋ยวเฮามาติดตามแล้วก็มาสัมภาษณ์เพิ่นนำกันครับพี่น้องครับ
พี่น้องเฮือนเฮือนอ่าพี่น้องสไตล์พี่น้องเห็นบ่โอ้หลังใหญ่แฮงครับผมหลังใหญ่ๆเฮือนเพิ่นเนาะครับพู้นโดยสบายดีจ้าพ่อสบายดี
อืม สบายดีลูก
โดยโอ้เฮือนพ่อคือหลังใหญ่แต่พ่อเพิ่นไปหาเงินอยู่ฝั่งฝั่งไหนนี่เจ้า
อืม เรียนเงินอยู่ฝั่งไทย
ฝั่งไทย
อยู่ตลาดไทย
โอ้จักปีแล้วเจ้าพ่อสร้างสร้างบ้านหลังนี้
ห้วยสร้างเลยสี่ปีแล้วเด้
สี่ปีแล้วโอ้เจ้าของเพิ่นมาอยู่บ่
บ่พอได้อยู่
อ๋อ
ขึ้นปีแล้วนี่
เจ้าเจ้าพ่อพ่อชื่อหยังเนาะเจ้าเนาะ
พอบุญท่าน
พ่อบุญทันพี่น้องนะครับผมอยู่เมืองคงเซโดนเนาะเจ้าเนาะ
เมืองคงสิโดนบ้านแกงหวด
เจ้าเจ้า แก่งหวดป๊าเฮือนเพิ่นหลังใหญ่สร้าง
อืม
แล้วแล้วพ่อหรือว่าจั่งใดหรือว่า
ยังยังทนทางใน
ยังบ่ โอ้ทางในเนาะ
ยังสั่นเทิงบ่ทันได้ปูกระเบื้องแล้วก็แล้วแต่สั่นดุมกับ
เจ้าเจ้า สร้างมาแต่ละปีบ่พ่อแบบค่อยสร้างค่อยสาแต่ละปีเนาะ
เออสร้างมาแต่ละปี
อ๋อ เบิดหลายอยู่บ่พ่อ ประมาณ
โอ้ย ประมาณเบิ่งตามคิดได้ประมาณสามล้านปลายเขาสี่ล้านพู้นแหละ
โอ้พี่น้อง สามล้าน สี่ล้านเนาะเรือนเพิ่น
อืม
ทั้งเบิดนี่แม่นหาเงินอยู่ฝั่งไทยเบิดเนาะพ่อเนาะ
เออหาเงินฝั่งไทย
เจ้าเจ้า โอ้โฮ พี่น้องนะครับผม เห็นบ่
อ่า
ประเทศไทยเนาะที่แบบเปลี่ยนแปลงชีวิตคนลาวหลายคนเด้อเด้อพ่อ
อ่า
คือเจ้าไปหาเงินอยู่ไทยก็ได้เงินแบบมาสร้างงานสร้างเรือนเจ้า อ่า ขอบใจอีพ่อหลายๆเด้อที่ให้ข้อมูลนะเจ้า
อืมเจ้าๆ
โดยโดยโดยเดี๋ยวสิถ่ายรีวิวให้เบิ่งพี่น้อง
อ้าวอยู่ดีมีแรง
ป๊าดโต นี่ครับพี่น้องครับผมนะ หมู่บ้านแห่งนี้เนาะถือว่า โอ้ สะดุดตาแรงพี่น้องเรือนพ่อเพิ่นเนาะ ถือว่าหลังแบบ โอ้โฮ ใหญ่แรงนะครับพี่น้องอะ บ่าวนุแบบเห็นบ่ โอ้ หลายเทื่อแล้วพี่น้องว่าเรือนหลังนี้คือใหญ่แท้เพิ่นหาเงินมาแต่ไสพี่น้อง หาเงินมาแต่ไทยพี่น้องนะครับผม เพิ่นไปน่าจะขายของนะครับ ไปแบบเป็นลูกจ้างเขาเจ้านั่นแหละพี่น้องอยู่ตลาดตลาดไทนะครับผม ป๊าดโต เบิดสามล้านบาทพี่น้องเอ้ย นี่ครับผมบรรยากาศเนาะเบิ่งเบิ่งเรือนพี่น้องนะครับเรือนแบบป๊าอลังการงานสร้างอีหลีพี่น้องโอ้แต่ละจุดแต่ละจุดเนาะเพิ่นกำลังสร้าง นี่พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวสบายดีไอ้หนูก่อน
ดีไปดีเจ้า
สวัสดีเด้อพี่น้องเนาะวันนี้ก็กำลังเห็นไอ้หนูมาแต่ไทยพี่น้องเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เออ
นี่ครับพี่น้องครับผมนะบรรยากาศเห็นบ่พู้นโอ้พี่น้องเอ้ยเรือนออนซอนดีครับผมเรือนเพิ่นนะเกือบสามล้านบาทพี่น้องนะครับผมที่สร้างบ้านหลังนี้เนาะเพิ่นว่าสร้างมาสี่ปีพี่น้องครับค่อยสร้างค่อยสาแต่ละเทื่อแต่ละทีนะแต่ว่าลูกสาวเพิ่นบ่ทันได้มาพี่น้องนะครับลูกสาวบ่ทันได้มาแต่ทำงานอยู่ประเทศไทยเนาะยังมาหายังหาเงินต่ออีกพี่น้องนะครับ คิดว่าน่าจะเพิ่นว่ายังทางในบ่ทันแล้วนะครับพี่น้องเพราะว่าข้างนอกนี่แล้วเบิดแล้วนะครับ แต่ว่าทางในบ่ทันแล้วเนาะนี่แหละครับผมนะถือว่า คนลาวหลายๆคนพี่น้องนะครับ เขามีบ้านมีช่องนะครับ ผมมีรถมีรางก็ญ้อนเมืองไทยแน่นอนนะครับ เพราะว่า อ่าหมู่บ้านแห่งนี้เนาะกับเป็นหมู่บ้านหนึ่งที่ไปหาเงินอยู่ไทยหลายที่สุดพี่น้องไปหาเงินหลายแล้วก็เขาเจ้าอะไรครับ อ่า ความเมตตาจากพี่น้องฝั่งไทยนะครับ ผมได้มาสร้างบ้านสร้างช่องนะครับ นี่ครับพี่น้องหมู่บ้านเขตแบบก็ถือว่าเขตพัฒนานะครับบ้านนี้เนาะก็จะมีคอนกรีตนะครับ มีถนน มีถนนหนทางนะครับ นี่โอ้ออนซอนดีๆครับ บรรยากาศนะ สุดยอดพี่น้องสุดยอด ในเขตบ้านนี้เนาะถือว่าบ้านหลังนี้เลยสะดุดตาบ่าวนุนะบ่าวนุไกลก็ไปไกลมากก็เลยเห็นแบบถามน้องตายเพิ่นว่าน้องๆบ้านนี้คือเจ้าไปหาเงินอยู่ไสว่าซั่นก็มีแต่หลังใหญ่ๆนะครับพี่น้องนะก็เลยว่าเพิ่นว่าไปหาเงินอยู่ฝั่งไทยหลายอ้ายบ้านนี้แบบแต่ละคนไปหาเงินอยู่ไทยเบิดพี่น้องมีหลายหลังเลยครับผมฝั่งนั้นก็หลายเนาะครับพี่น้องเนาะฝั่งนั้นก็หลายหลายนะครับ เงินเขาเจ้าไปหาเงินอยู่ไทยแล้วก็มาสร้างบ้านสร้างช่องพี่น้องครับผม นี่ครับผม สุดยอดนะครับสุดยอดมากพี่น้องนะบรรยากาศ ที่แบบ ส่วนน้อยพี่น้องนะจะเห็นแบบหมู่บ้านคนลาวที่ว่า เฮือนหลังใหญ่ๆแบบนี้นะครับผมเพราะว่าในเขตชนบทเฮานี่ก็บ่ค่อยมีนะถ้าว่าอยู่ในเมืองก็บ่ว่าพี่น้องนะครับแต่อันนี้มันเขต ชนบทบ้านเฮาเนาะก็เห็นเฮือนหลังแบบนี้นะครับราคา สามล้านนะครับผมสามล้านบาทพี่น้องโอ้โหสุดยอดนะครับ สุดยอดหลายนะครับผม นี่ครับพี่น้องครับ นี่แหละครับพี่น้องเมืองไทยเนาะ เมืองไทยนะครับผมเปลี่ยนแปลงชีวิตคนลาวหลายคนเลยครับ จากที่แต่ก่อนบ่มีหยังนะก็สามารถมีนะครับผมนะ อ่าพี่น้องนะครับผมคุณคุณ อันนี้เป็นเกียรติหลายๆเลยพี่น้องนะที่เฮาได้เข้ามามาเปิดบ้านเพิ่นเนาะเพราะว่า ปกติของคนบ่ฮู้จักกันนี่เพิ่นบ่ให้เข้าได้พี่น้องอันนี้เป็นพี่น้องของสาวตายเนาะ เป็นเป็นปู่ของสาวตายพี่น้องเป็นอย่างนั้นนะ เป็นพ่ออูพ่อพ่อตาหยังประมาณนี้พี่น้องนะมนุษย์ก็บ่เข้าใจบ่แน่ใจ อ๋อพี่น้องเห็นบ่เพิ่นเพิ่นบ่ทันแล้วเนาะ ทางด้าน ทางด้านล่างนี่เพิ่นบ่ทันได้เฮ็ดนะครับ เพิ่นเฮ็ดแต่ทางด้านบนเนาะ อ่าเฮ็ดแต่ทางด้านนอกพี่น้องนะครับนี่บรรยากาศ ผมมีคนอยู่ด้วยครับผม มีคนอยู่ด้วยพี่น้อง เดี๋ยวพอขออนุญาตถามนะเจ้า เพิ่นไปไทยจักปีแล้วพ่อ
ฮะ
เพิ่นไปจักปีแล้วเจ้าไปไทย
โอ้ยเก้าปีสิบปีเลยสิบปีแล้วแหละ
สิบปีแล้วเนาะ
อืม อืม
โอ้แสดงว่าบ้านหลังนี้ค่อยสร้างค่อยสร้างไปเรื่อยๆเนาะครับ
ไปแต่ลูกสาวเพิ่นชายมันยังน้อยเออ ของคนมาขึ้นบางนี่ดอกขึ้นเพราะเป็นหีเป็นข้องแล้วก็มานอนซื่อๆขึ้นแล้ว
เจ้าเจ้าโอ้ขึ้นขึ้นแล้วบ่พอนี่ขึ้นแล้วบ่ ขึ้นแล้วเนาะ
ขึ้นเอาหีเอาข้องเอาปีซื่อเพราะว่าเพิ่นบ่มาเพิ่นบ่ได้มาแล้วก็มันจะข่อยผู้เดียวก็ขึ้นเพราะว่าเขา
มีแล้วคล่องโอ้ โดยโดย
ปีหน้าปีไหนไปยาว่ามันขึ้นบ่ได้ สองสาม ปีนะ
เพิ่นหาเงินนี่จักปีพอแบบว่าแต่ไปไทยนะ
โอ้ยสิบปลายปีแล้วสิบเอ็ด สิบสองปีนี่แหละ
โอ้สิบเอ็ดสิบสองปีเนาะหาเงินกับกับพระสามีเพิ่นบ่หรือว่าหาผู้เดียวโอ้สามีเพิ่น
ประมาณ เออเปิดผัวบนเมียเพิ่นแหละ
จักปีเพิ่นลูกสาวเขาจักปีเพิ่นหาอายุเพิ่น
โอ้ยลูกสาวเพิ่นมันนางมันวนสามสิบปลายตี
โอ้แสดงว่าเรือนหลังนี้เป็นเรือนของลูกสาวกับสามีเพิ่นสองคนเนาะ
เออ
โอ้หาเงินโอ้พี่น้องเก่งหลายเลยครับสุดยอดเลย
อืม
ก็ถือว่า
นี่เด้หูเพิ่น
หลายๆอย่างนะครับผม
นี่หู
โอ้นี่บ่ฮู้โอ้สามีเพิ่นเนาะ
หูผัวเพิ่นนี่เด้หูผัวเพิ่น
นี่พี่น้องนะครับผมเพิ่น โอ้พี่น้องนี่
หมู่มันนั่นแหละมันนั่นแหละ ได้ละหูละสาวเจ้านี่เด้ละสาวเจ้า
เออเข้าใจ
โอ้
นี่หู
โอ้นี่บ่
เออหู
มึงเบิ่งเผื่อเคยเห็นเผื่อเคยเห็นเพิ่น
อืม
โอ้พี่น้องนี่นะเจ้าของบ้านเพิ่นเนาะ
อืม
เดี๋ยวถ้าเพิ่นได้เห็นคลิปพี่น้องนะสิแต่ว่าอันนี้อันนี้ไผเนี่ยอันนี้
น้องว่าหมู่เขาหลายนี่แหละนี่แหละผัวเพิ่น
อันนี้เคยเคยเห็นตอนตอนอยู่ไทยนำกันนะผู้นี้ชื่อหยังก็ลืมชื่อเพิ่นนี่นี่
ต้องว่าข่อยก็มันก็บ่จื้อหลายคนคนในบ้าน
โอ้อยู่ตลาดไทยหมู่เขาแหละตาม
หมู่เขานี่แหละคนทีมงานในบ้านนี่นี่เด้บักไส้บักแซ่นี่
เจ้า
อันคนโอกาสโอแกนนี่แม่นบ่
แม่นเบิดเนาะ
หมู่เพิ่น
โอ้พี่น้องนะครับ ถือว่าเบิดสามล้านบาทเนาะพ่อเนาะบ้านหลังนี้กำลังไล่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะแม่นบ่อยู่เทิงนี่ก็สิคือคือกันเนาะอยู่เทิงก็
เพื่อนบ่
โดย
อยู่เทิงอะบ่ทันได้ปูกระเบื้อง
โอ้
กระเบื้องมาสร้างก็ยังค้างานยังบ่ทันได้เฮ็ด
เจ้าเจ้า
กระเบื้องถือมาพอแล้วถ้าสร้างมันทันเฮ็ดสร้างก็จ้างพี่อ้ายเพิ่นเองแหน่มาปูกระเบื้องนี่
แสดงว่า โอ้ปูโอ้ปูคนคนพี่อ้ายเพิ่นเอง
พี่อ้ายเพิ่นมาปูนี่
เจ้าเจ้า
โครงสร้างของหยังนี่พ่อเฮ็ดเองครับ
โอ้
พ่อปูเพิ่นกับพ่อนี่แหละเฮ็ด
โอ้
แนวหนักแนว
สามีเพิ่นเป็นคนคนบ้านไหน
จ้างกรรมกรมันไส
สามีของเอื้อย
บ้านแกงหวดเองนี่แหละ
โอ้บ้านแกงหวดเองเนาะ
อืม
โอ้สุดยอดเลย เดี๋ยวถ้าเอื้อยเพิ่นเห็นเนาะบางเทื่อเดี๋ยวให้น้องตายส่งคลิปไปเบิ่ง
<laughs>
เห็นบ้านรีวิวไอ้บ้านเอื้อยให้เอื้อยเพิ่นเบิ่งเนาะครับพี่น้องนะถือว่านี่เป็นเนื้อพอเพิ่น
อ่า
ก็ถือว่าพามาเปิดบ้านเด้อพี่น้องนะถ้าว่าบ่แม่นคนรู้จักกันเพิ่นบ่ให้มาเข้าได้นี่
อ่า
<laughs> แต่ว่าขอบคุณพอได้หลายขอบใจพอได้หลายนะครับมื้อนี้เนาะที่ว่าพามาเบิ่งหมู่บ้านคำแบบคือคนลาวเราหลายคนเนาะไปเที่ยวเมืองไทยแล้วก็ไปหาเงินไปหาสะเฮ็ดงานอยู่พู้นเพิ่นเพิ่นขายหยังพ่อฟังไปเฮ็ดงานหยัง
เออ อืม ตะกี้ขายผลไม้
โอ้เฮ็ดงานขายผลไม้
บัดนี้ขึ้นเครื่อง
โอ
แบบว่า
้
เขาขึ้นเครื่องนะเป็นเครื่องส่งมาลาวนี่
โอ้จ้ะโอ้แบบว่าประมาณว่าเอาของส่งมาลาวจั่งซี้เนาะ
พวก เอาของคนมาลาวนี่
เจ้าเจ้าเจ้าโดยโดยอ่าขอบใจพ่อหลายๆเด้อจ้ะเด้อโดยโดยโดยเจ้าเจ้าขอบใจนี่ครับพี่น้องครับผมตอนนี้เฮาย่างออกมานอกเนาะเดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งอีกพี่น้องนะครับบรรยากาศยังยังมีหลายพี่น้องนะครับบ้านเพิ่นเนาะอยู่นี่จุดนี้เดินเดี๋ยวสิย่างสิขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปพี่น้องนะครับผมหมู่บ้านแห่งนี้นะครับนี่น้องตายเพิ่นพามาพี่น้องนะครับผมไปเอาสิเดินทางไปอีกครับเดี๋ยวสิพามาเบิ่งพี่น้องหมู่บ้านโอ้พี่น้องบ้านเพิ่นเนาะถนนคอนกรีตอย่างดีพี่น้องเอ้ยคุณบ่มีไผอยู่พี่น้องครับผมหมู่บ้านหรือว่าเฮือนหลังนี้เนาะมีแต่พ่อตู้เพิ่นอยู่ผู้เดียวนะครับไปเอิก
เออไปอยู่ดีมีแห้ง
เดี๋ยวพามาเบิ่งอีกครับพี่น้องนะครับผมยังมีหลายหลังเลยครับพี่น้องที่ที่แบบราคาหลักล้านบาทนะครับโอ้โฮพี่น้องเอ้ยเห็นแล้วดีใจนำพี่น้องชาวลาวนะครับผมที่ได้หาเงินอยู่ฝั่งไทยพี่น้องนะครับผมเก็บเล็กผสมน้อยนะครับสามารถมา สร้างอ่าฐานะตัวเองนะครับ นี่แหละพี่น้องประเทศไทยเปลี่ยนแปลงชีวิตคนลาวหลายคนอีหลีนะครับ บ่ว่าสิเป็นสร้างบ้านสร้างเรือนนะครับ มีเงินอ่าส่งลูกหลานเรียนนะครับ มีเงินซื้อรถนะครับผมหลายๆอย่างเลย ถ้าว่าบ่มีเมืองไทยประเทศลาวหรือว่าคนลาวนี่ก็บ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใดนะครับพี่น้องนะ บ่รู้ว่าสิมีอยู่มีกินเท่าทุกมื้อนี้บ่ครับผมนี่ครับผมนี่เรือนแต่ละหลังนะครับ เห็นบ่ครับพี่น้องนี่เขากำลังสร้างครับผมเห็นบ่เรือนสองชั้นนะครับนี่ แบบนี้แม่นหาเงินอยู่ไทยเบิดครับผมราคานี่หลักล้านนะครับผมหลักล้านบาทเลยนะครับนี่ ถนนก็คอนกรีตอย่างดีครับผมหมู่บ้านนี้ถือว่าอ่ากำลังพัฒนาพี่น้องนะครับผมขอแสดงความดีใจกับหมู่บ้านนี้นะครับ ที่เขาเจ้าอ่าได้อยู่สบายในการเดินทางพี่น้องนะครับ ถือว่ากำลังเริ่มพัฒนานะครับ พี่น้องในเขตบ้านนี้นะ นี่ครับพี่น้องนะครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งโอ้โฮเรือนเพิ่นแต่ละหลังนะครับ แต่ละหลังพี่น้องเอ๋ยสุดยอดเลยครับหมู่บ้านนี้ นี่ครับผม นี่เรือนแต่ละหลังครับพี่น้องติดกันเลยนะครับสร้างแบบแข่งกันเลยนะครับ พี่น้องนะก็คือหาเงินมาจากประเทศไทยนะครับ แข่งกันเลยครับผมหมู่บ้านนี้ครับ เขาแข่งกันดีๆนะครับ ในการสร้างบ้านสร้างเรือนนะครับผม นี่แหละครับพี่น้องนะครับผมนี่บรรยากาศออกไปนี่ก็แม่นถนนเส้นหลักพี่น้องถนนสิบสามใต้นะครับผมไปปากเซไปเวียงจันทน์นะครับ นี่แหละครับผมเขตนี้แหละครับ โอเคครับพี่น้องนะครับผมเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งพี่น้องสวนแตงนะครับผมไปติดตามกันต่อนะครับ
มื้อนี้พามาเลาะสวนหมักแตงพี่น้องสวนหมักแตงก็จะเบิ่งเบิ่งเบิ่งพุ่นอ้าหมักแตงมีแต่หน่วยงามๆเนาะมาเบิ่งครับพี่น้องโอ้หมักแตงหมักแตงพี่น้องพุ่นนี่มีนี่ไหนเบิ่งนี่เอื้อยเพิ่นนี่ยังไง <laughs> นี่เนาะเอื้อยเพิ่นบ่เจ้าของสวนพี่น้องปลูกจักปีละเอื้อยนี่จักจักเดือนแล้วนี่จะได้เก็บนี่
สี่เดือน
โอ้สี่เดือนห้าเดือนก็ได้เก็บเนาะพี่น้องสวนหมักแตงเพิ่นมันตั้งแต่เดือนนั้นเขาจะเขาเริ่มเริ่มปลูก
สุดๆเลย
เดือนหนึ่งเดือนสองเดือนเดือนสิบเอ็ดบ่หรือว่าโอ้
สองสามเลยเด้
สองสามแล้ว ลูกค้าก็มาร้านนี้พี่น้องนะครับเพิ่นปลูกแบบปลูกแล้วก็ให้เราไปกินเนาะเจ้าของเจ้าของสวนเพิ่นพี่น้องนี่หมักแตงหมักแตงหมักแตงสะโพกเก็บก็ได้เลยครับพี่น้องนะครับนี่นี่เป็นสะโพกเก็บเนาะเบิ่งนี่แบบนี้เนาะที่เป็นเขาเจ้าปลูกมาสิพาไปดูสาวพี่น้องอ่าพิเศษพิเศษพี่น้อง อันนี้พิเศษด้วยครับ เดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์ผู้สาวเนาะว่าเขาเจะมาแต่บ้านใดเมืองใดจับจุดเลยจับจุดเลยเบิ่งหมักแตงพี่น้องหมักแตงหมักแตงพุ่นนี่หมักแตงอ้าวหมักแตงหมักแตงโอ้สวนคนละสวนเนาะนี่ครับผมบรรยากาศนะ พี่น้องบรรยากาศเนาะผู้สาวผู้สาวพี่น้องพี่น้องผู้สาวเอ้าข้ามได้บ่นี่
ได้
ข้ามไปหาเจ้าเลยบ่โอ้เจอผู้สาวเจอผู้สาวลาวเจอผู้สาวลาวคือเป็นตาฮักแท้พี่น้องสบายดีนะสบายดี พาไปไสมาพี้ก่อนมาพี้ก่อน ย้านเบิดเลยย้านเบิดเลย ขอสัมภาษณ์แหน่จักหน่อยขอสัมภาษณ์แหน่จักหน่อย เป็นคนแขวงใด เมืองบ้านใดอีหล่า มาพี้ก่อนมาพี้ก่อนอ้ายถามแหน่ โอ้คือผู้งามแท้ล่ะสบายดีน้อง
สบายดี
อ่าอยู่อยู่บ้านใดนี่
อยู่แก่งหวด
แก่งหวด คือคุ้นๆหน้าเนาะผู้นี้เด้ผู้นี้เด้
อยู่แก่งหวด
แก่งหวดคือกันโอ้จักปีแล้วน้อง
สิบเก้า
สิบเก้าปีผู้นี้เด้
สิบแปด
โอ้สิบแปดกับสิบเก้าพี่น้องผู้สาวลาวเรียนจบแล้วบ่ล่ะเรียนจบแล้วบ่ตอนนี้เฮ็ดหยังเฮ็ดแบบเรียนหรือว่า
อยู่เฮือน
อยู่เรือนบ่ได้ไปกรุงเทพนำเขาเจ้าบ่
บ่
บ่ได้ไปบ่บ่ได้ไปจักเทื่อเลยโอ้อ่าเฮ็ดนาแซงอยู่บ่
เฮ็ด
ลืมถามชื่อจั่งใดล่ะเจ้าบอกได้อยู่บ่บอกชื่อเล่นก็ได้ชื่อแบบบ่เป็นทางการก็ได้ชื่อจั่งใด
คิม
น้องคิม
คิม
ผู้นี้เด้กะแป้งบ่
ปาน
ปานน้องปานโอ้
คิมเบอร์รี่โอ้ปานตะวัน
คือผู้งามแท้น้องโสดอยู่บ่โสดอยู่บ่ผู้ผู้เสื้อดำนี่
โสดโสด
โสดบ่ผู้เสื้อขาวเด้ผู้เสื้อขาวเด้
โสด
โสดด้วยกัน
ห้าปีละ
ฮะ
โสด
สองปีแล้ว
บ่เคยมีแฟน
โอ้โห
ห้าปีแล้ว
ห้าปีแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะถามเปิดเปิดอันนั้น Facebook ให้เขาเจ้าได้บ่เผื่อเขาเจ้าอยากติดตามนี่ผู้บ่าวไทยหลายเด้
ได้
ได้บ่เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอเบิ่ง Facebook แหน่เดี๋ยวถ้าผู้บ่าวไทยพี่น้องเนาะถ้าผู้บ่าวไทยมักอ่าสามารถจีบได้บ่จีบได้เนาะอ๋อบ่รังเกียจติบ่รังเกียจติ
จีบได้
จีบได้เนาะเป็นผู้บ่าวไทยก็ดีผู้บ่าวลาวก็ดีเนาะ
สัญญาณบ่มี
บ่มีบ่เดี๋ยวเดี๋ยวหนูสิขึ้นนำหลังพี่น้องนะสิขึ้นไปนำหลังเนาะเผื่อ
แม่น
เอฟ ซี ผู้ใดอยากมักผู้สาวลาวพี่น้องนะครับก็อ่าสามารถทักมาจีบได้พี่น้องนะ
บ่มีคนนะคน
แม่นแม่นบ่มีคนมื้อนี้ถือว่าเงียบเหงาพี่น้องมาเที่ยวมาเล่นสวนแตงเมืองคงเซโดนนะครับก็ได้ว่าเห็นผู้สาวลาวเป็นตาฮักนะครับพี่น้องนะเป็นตาฮักหลายก็อยากรู้จักเสียงเรียงนามเพิ่นก็เลยแบบมาทักถามเพิ่นพี่น้องนะครับเป็นแบบบ่ได้ไปกรุงเทพนำเขาเจ้าบ่แบบบ่มีแผนอยากไปบ่ตอนนี้มีอยู่บ่เฮ็ดบัตรแล้วบ่
ยังผู้นี้ได้สิไป
โอ้สิไปเดือนใดนี่สาว
ไวๆนี้เด้
ไปไวนี่บ่สิไปเฮ็ดงานแถวไหนเผื่อบางเทื่ออ้ายไปกรุงเทพเด้อ้ายไปถ่ายคลิปอยู่แถวกรุงเทพเด้บ่ได้เจอหน้าเจอตาตลาดไทโอ้บ่ไกลบ่ไกลผู้นี้เด้มีโอกาสสิไปไส
บ่จัก
ยังบ่จักอยู่มีพี่น้องไปไทยบ่
มี
มีหลายบ่ อ่าในรุ่นหมู่เจ้านี่น้องเรียนจบมมอะไรเกาะ
มเจ็ด
มเจ็ดแล้วจบจบขึ้นมาไหน
ปีกายปี
จบปีกาย
ปีสองพันอะไรสองพันสาม
อ๋อสองพันสามแสดงว่าตอนนี้ก็ก็คืออยู่บ้านเนาะแต่ว่าอนาคตก็สิแม่นสิไปไทยนั่นแหละตามเบิ่งเนาะ
จบรุ่นที่สิบสาม
อ๋อหมู่หมู่น้องนี่แบบคือเจ้ายังอยู่บ้านอยู่บ่หรือว่าส่วนหลายมันไปประเทศไทยบ่ไปไทยเบิดแล้วอ๋อนั่นนะครับผมเนาะพี่น้องก็ส่วนหลายสาวลาวเพิ่นก็ไปไทยพี่น้องนะครับ ไปสร้างครอบครัวแน่เนาะเดี๋ยวขอบใจน้องหลายๆเด้อเดี๋ยวขอเฟซนำหลังเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิถ่ายขึ้นให้พี่น้องนะครับ